คลิปนี้นะครับเป็นคลิปย่อยที่ไม่ได้อัดมาจากไลฟ์แต่ว่าก็ทำให้มันเหมือนไลฟ์พรุ่งนี้จะได้วันนี้ใครที่เปิดดูจะได้ฟังไปพร้อมๆกันตอนเช้าๆนะครับเป็นคลิปเช้าที่อาจจะเสิร์ฟบ่อยๆในช่วงปีหน้านะครับก็เดี๋ยวรอดูว่า feedback จะเป็นยังไงวันนี้ก็หลักๆก็คือเรื่องเดียวเลยเรื่องของบุรีรัมย์ที่เปิดบ้านเสมอกังวอนนะครับในการแข่งขัน เอ ซี แอล Elite นัดที่หกนะครับของพวกเขาต้องบอกว่าเป็นเกมที่น่าผิดหวังทั้ง ทั้งเรื่องของผลการแข่งขันและก็เรื่องของเอ่อการตัดสินของผู้ตัดสินจาก ยู เอ อี ที่ให้จุดโทษลูกนั้นได้ยังไงแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆวิเคราะห์กันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเช่นเคยนะครับจะได้แบบว่าเออรู้สึกว่ามีกำลังใจในการทำนิดนึงจะได้รู้กันว่าอ๋อคลิปแบบนี้คนก็ดูเหมือนกันนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยเอามาจากไลฟ์แล้วก็ตัดมาซอยๆซอยๆเป็นเรื่องนะครับเอาเราไปเริ่มกันเลยนะครับบุรีรัมย์เนี่ยต้องบอกว่า ไม่ต้องพูดถึงเกมในลีกเลยเพราะว่าพวกเขาเนี่ย rotation มาแบบล้วนๆเลยนะครับ เจอคู่แข่งของกังอย่างกังวอนกังวอนเนี่ยเล่นเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของปีนี้นะ คือปิดฤดูกาลไปแล้วสำหรับ K League แล้วก็เกมนี้คือเป็นเกมที่ ก็ต้องพูดกันตรงๆว่าเป็นเกม ส่งท้ายปีอ่ะเออของกังวอนเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเขาก็ก็จัดตัวผู้เล่นที่ค่อนข้างผสมผสานแล้วกันมีทั้งสำรองในลีกที่ได้ลงเป็นตัวจริงแต่ว่าไม่มีศูนย์หน้าดาวยิงตัวเก่งไม่มีต่างชาติอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าปล่อยไปหมดแล้วก็ได้หมดสัญญาแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้ไม่ได้ใช้งานต่างชาติสักคนเดียวจริงๆมันควรจะหมดแบบ สิ้นปีป่ะเออแต่ก็นั่นแหละแล้วแต่เขานะครับแต่ก็ไม่มีต่างชาติเลยเป็นเกาหลีล้วนนะ แล้วก็เป็นทีมที่ถ้าตามสถิติเป็นทีมที่เก้าที่บุรีรัมย์เจอด้วยนะครับเป็นทีมเกาหลีนะซึ่งเอ่อดูกันตามภาพรวมเนี่ยถ้าแบบมองกันทั้งเรื่องของประสบการณ์เนี่ยฝั่งบุรีรัมย์ดูจะมีประสบการณ์สูงกว่าในบอลถ้วยเอเชียนะครับบุรีรัมย์จัดเนี่ยมีสุพนัทเหมือนตาคนเดียวที่เป็นตัวไทยนะครับถ้าดูจากตรงนี้แล้วโดยระบบแบบเดิมก็คือ สาม ห้า สอง เหมือนเดิมนะครับโกมยองซอกเคอร์ติสคูดแล้วก็เคนเนตดูเกานะครับเป็นสามตัวเซนเตอร์ที่น่าจะเป็นชุดหลักใน เอ ซี แอล แหละไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะน่าจะเป็นเป็นตัวหลักเลยนะครับส่วนแบ็กกองกลางสี่คนที่เล่นทั้งวิงแบ็กแล้วก็ตรงกลางตัวตัดเกมตัวทำเกมเนี่ยก็จะมีทั้ง เอ่อสตอยโควิชอ่าขวานี่เป็นคิงส์ลีย์ชิลเลอร์ตรงกลางเป็นปีเตอร์ชูสกับคาลซิตหน้าต่ำเป็นโรเบิร์ตคู่กองหน้าก็อย่างที่เห็นครับตามผังนี่เลยบิโซลี่กับสุพนัทนะครับ ส่วนฝั่งของกังวอนไม่ต้องไปอะไรมากนะครับเพราะว่าเขาก็จบอันดับที่ห้าแล้วปีหน้าเนี่ยเขาก็ได้เล่นในสิทธิ์ในเล่นใน เอ ซี แอล ทู โอกาสจะไปเป็นแชมป์ เอ ซี แอล Elite ก็คงจะยากนะครับจะไปป้องกงป้องกันแชมป์ก็คงจะยากเพราะฉะนั้นเนี่ยปีหน้าเขาก็จะได้เล่นใน เอ ซี แอล ทู ซึ่งทีมจากไทยก็มีโอกาสจะเจอเหมือนกันนะครับอันนี้กันในภาพรวมแล้วกัน เอ่อเริ่มเกมมาเนี่ยต้องพูดกันตรงๆว่าบุรีรัมย์ถือว่าเป็นทีมที่ออกสตาร์ทได้ น่าสนใจนะครับ ปกติเนี่ยบุรีรัมย์จะไม่ใช่ทีมที่ pressing ใส่แล้วก็บุกแบบดุๆนะครับ จะเป็นเน้นคุมโซนโดยเฉพาะเกมใน เอ ซี แอล เนี่ยเขาจะเน้นคุมโซนเป็นหลัก แต่เผอิญว่าในเกมนี้ บุรีรัมย์เลือกที่จะ pressing แดนบนอ่าเลือกที่จะ pressing แดนบน แล้วก็กดดันใส่คู่แข่งตั้งแต่วินาทีแรกเลยนะครับ ซึ่งมันทำให้ ฝั่งกังวอนเองก็งงเหมือนกัน แล้วก็เล่นยากด้วยในตอนแรกนะครับ จริงๆก็มีโอกาสยิงสองทีในช่วงเวลาห้านาทีแรกด้วย แต่ว่าไม่เป็นประตูนะครับ ผู้รักษาประตูเขาใช้ได้อยู่นะครับ ทั้งบิสโซลี่ทั้งคาซิชนะครับ เริ่มเริ่มเกมมาดี แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันไม่ได้เนี่ยบุรีรัมย์ก็จะกลับมาคุมโซนเอ่อกลับมากลับมา press อยู่พักนึงแล้วกลับมาคุมโซน แล้วก็ค่อยไป press ใหม่นะครับ แต่เกาหลีทีมจากเกาหลีเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของการแก้ press แล้วก็พละกำลังอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีตัวแก้ press ดีๆ แบ็กซ้ายแบ็กขวามิดฟิลด์เนี่ยเคลื่อนที่ดีๆ แก้ press ดีๆ แล้วก็โต้กลับโดยใช้บอลยาวที่วางไปจากริมเส้นต่างๆนะครับเอ่อบุรีรัมย์เนี่ย เล่นได้ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ย ถือว่าถือว่าน่าเป็นห่วงอยู่พอสมควรกับวิธีการในเกมวันนี้นะครับ เพราะว่า เล่นไปเล่นมาเนี่ยก็เจอความเร็ว ของผู้เล่นกังวอนเจอความแข็งแกร่งของผู้เล่นกังวอนเบียดแล้วก็เอาชนะได้หลายๆหลายๆครั้งครึ่งแรกเนี่ยคนที่มีโอกาสที่จะสร้างสรรค์เกมเยอะสุดก็คือ Kingsley Schindler Kingsley Schindler เนี่ยโดยเฉพาะจังหวะที่ไหลให้กับบิสโซลี่ยิงลูกนี้เออ ไม่รู้เห็นเปล่าเออเนี่ยลูกนี้ลูกนี้เออ จังหวะที่ Kingsley Schindler เนี่ยอ่ารับบอลเปิดจากทางด้านของ นี่เป็นปีเตอร์ชูสมั้งเปิดมาแล้วมันเลยมาหมดเลยแล้ว Kingsley Schindler ตามไป cut back กลับมาให้บิสโซลี่ยิงแต่ว่าบิสโซลี่ยิงลูกนี้ก็จริงๆน่าจะเข้านะเป็นไทยลีกอาจจะได้เห็นแต่ว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันผู้รักษาประตูของ ของกังวอน ตามมาเซฟได้แต่ก็ก็ต้องบอกว่ายิงไม่หนีตัวเท่าไหร่นะครับแต่ลูกแบบจ่อๆก็น่าจะได้นะว่าลูกนี้ไม่ได้นะครับก็ครึ่งแรกเนี่ยคิงส์ลีย์ชิลเลอร์มีโอกาส pass บอลมีโอกาสสร้างสรรค์เกมในในเกมกับกังวอนไปน่าจะ ห้าหก ทีได้นะครับมี key pass มีเขาเรียกว่าค่า เอ็กซ์ จี อ่ะโอกาสในการสร้างสรรค์เกมข้างทำประตูค่อนข้างเยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ ทำไม่ได้ จริงๆจังหวะที่ชิลเลอร์เลี้ยงผ่านแนวรับของ ของกังวอนเนี่ยมีไม่กี่ครั้งเองแบ็กซ้ายของกังวอนถือว่าวันนี้ดีเลยแต่ว่าเพียงแค่ในจังหวะที่ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย ชิลเลอร์จะถึงก่อนแล้วก็มีโอกาสนะครับแต่ก็จบไม่คมไม่งั้นวันนี้น่าจะมีแอสซิสต์นะครับก็ครึ่งแรกเป็นประมาณนั้นนะครับแต่ว่า สิ่งที่ กลายเป็น กลายเป็นจุดเปลี่ยนจุดแรกก็คือ จังหวะได้ประตูขึ้นนำของ กังวอนนะครับจาก set play บุรีรัมย์เนี่ย พยายามใช้ตัวผู้เล่นสูงสูงอ่าใช้โกมายองซอกใช้เคอร์ติสกูใช้ดูกอลที่ตัวใหญ่ ขึ้นมาเล่นเกมอ่าเกมรับกับผู้เล่นของเกาหลีใต้นะครับแต่ว่าเจอลูก set play ลูกสูตรที่เอ่อเปิดมาเนี่ยขึ้นโหม่งคนเดียว take โหม่งคนเดียวแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเป็น คิมินอาที่ ที่แปรจ่อๆเข้าไปซึ่งทำให้บุรีรัมย์เกมช็อตไปเลยก่อนหน้าก็ยังมีจังหวะที่จะ ได้โอกาสหลุดเข้าไปยิงอยู่ตลอดนะครับเรื่อยๆเออเรื่อยๆแล้วกันไม่เหมือนเกมกับอุนซานที่เล่น play safe กันทั้งคู่นะครับเลยทำให้บุรีรัมย์ช็อตไปดื้อๆกับเกมในในค่ำคืนนี้ที่ ที่ออกสตาร์ทได้ดีกว่ามีโอกาสสร้างสรรค์จังหวะเข้าทำประตูเยอะกว่าแต่สุดท้ายเนี่ยไปพลาดนะครับไปพลาดเสียประตูเสียประตูก่อนไม่ใช่เสียประตูเร็วเสียประตูก่อนนาทีสามสิบสามนะครับก็ทำให้ กลายเป็นบุรีรัมย์เองก็ต้องแก้เกมเหมือนกันแต่ว่าอ่ะจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้อันนี้ไม่เป็นไรนี่เป็นภาพช้านะครับอ่ะจบครึ่งแรกก็ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ย เอ่อบอกเลยว่าทางฝั่งของ เอ่อ มาร์คแจ็คสัน ค่อนข้างผมไม่แน่ใจว่าเขาเขามั่นใจกับแท็กติกเขามากมายหรือเปล่าหรือว่านักเตะเนี่ยมันเล่นกันจนรู้รู้จังหวะของตัวมันเองเออคือแก้เผ็ดคืนจาก ลูก set play เหมือนกันเปิดไปที่เสาสองนะครับปีเตอร์ชูสเปิดไปที่เสาสองแล้วก็เป็นโกมายองซอกที่ ที่หม่งลูกนี้เข้าไปนะครับ เอ่อคล้ายๆกันสูตรคล้ายๆกันก็คือเปิดไปที่ตัวไกลเพื่อให้แนวรับเนี่ยผิดจังหวะอ่าผิดจังหวะแล้วลูกนี้ก็ทำได้นะครับก็ถือว่าแก้คืนกับลูกแรกแล้วกัน คือผมอย่างที่ผมบอกย้อนไปเมื่อกี้ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาอะ เอ่อเลือกที่จะไม่เปลี่ยนเพราะว่าไม่มีตัวเปลี่ยนหรือเปล่าวันนี้สำรองของบุรีรัมย์มีประมาณแปดคน แปดคนเนี่ยคือถ้าเอาแบบเป็นตัวนอกก็มีเดสโปโตวิชที่ลงมาช่วงท้ายคนเดียว ที่เหลือคือตัวแบบไม่ได้ใช้งานอ่ะตัวไทยอย่างศศลักษณ์ไม่มีชื่อนฤบดินทร์ด้วยนะเออคือขาดไปเยอะเหมือนกันสำหรับบุรีรัมย์ในเกมวันนี้แต่ก็ ก็เลือกแล้วใช้งานแล้วก็ก็ตามนั้นนะครับอย่างที่บอกไปว่าไม่รู้ว่าที่ไม่เปลี่ยนตั้งแต่พักครึ่งเนี่ยเพราะว่ารอจังหวะหรือ ไม่มีตัวจะเปลี่ยนหรือดีที่สุดแล้วเอออันนี้อันนี้บอกไม่ได้แต่ก็ได้ประตูขึ้นอ่าได้ประตูตีเสมอถือว่าเท่ากับว่าไม่เปลี่ยนนะถูกต้องอ่ามองกันในภาพนี้ก่อนนะครับตามมาด้วยแป๊บเดียวครับยิงตีเสมอนาทีห้าสิบแปด แล้วก็มายิงนำนาที เอ่อนาทีเท่าไหร่วะหกสิบห้าเออเจ็ดนาทีนะครับเจ็ดนาทีได้ลูกสองเลยจากจังหวะหลุดเดี่ยวที่ สุพนัทเหมือนตา หลุดเข้าไปยิงนะครับหลายคนอาจจะบ่น ฟอร์มของปีเตอร์ซูสว่าโอ้โหทำไมมันช้าอย่างนี้แต่เกมเนี้ย ปีเตอร์ซูสเนี่ย แอสซิสต์สองลูกนะ เออเนี่ยถ้าดูตามตรงเนี้ยนะครับดูจากสถิติแล้วเนี่ย ปีเตอร์ซูส แอสซิสต์สองลูกนะครับนี่แอสซิสต์สองลูกได้แปดคะแนนนะครับทั้งลูกแรก ที่ให้กับโกมยองซอกจาก set play และลูกที่ทะลุช่องให้กับแบงค์สุพนัทนะครับ เอ่อถ้าดูจากสถิติแล้วเนี่ยไม่เอาอารมณ์เนี่ยผมว่าปีเตอร์กับโรเบิร์ตถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างโอเคทั้งคู่เออแต่เพียงแค่มันดูช้าไปนิดนึงอันนี้มองกันในภาพนี้ก่อนอ่ะทีเนี้ย สิ่งหนึ่งที่ ต้องมาพูดถึงกันเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะทีละคนว่าเป็นยังไงสิ่งที่ต้องพูดถึงกันก็คือจังหวะจุดโทษที่ ผู้ตัดสินเลือกจะให้ อ่าจังหวะจุดโทษที่ผู้ตัดสินเลือกจะให้เนี่ยแม่งตลกมากตลกยังไง คือเราเห็นกันอยู่นะผมมาตอนผมบรรยายอ่ะ ตอนผมบรรยายอ่ะผมก็พูดอยู่ว่าเฮ้ยลูกนี้มันจะได้จริงๆเหรอวะ เพราะว่า ทางฝั่งบิสโซลี่เนี่ยไม่ได้เห็นไอตัวเซนเตอร์มั้งไอตัวเนี้ยเบอร์ยี่สิบสี่มั้ง วิ่งเข้ามาไม่เห็น ไม่เห็นเลยเพราะว่าไม่ได้หันไปมองก็คือกระโดด take ตัวเคลียร์ปกตินะครับกระโดด take ตัวเคลียร์ซึ่งไอ้ท่า take ตัว มันไม่มีใครไอ้ฝั่งไอ้ไอ้ฝั่งของผู้เล่นบุรีรัมย์ก็พยายามฟ้องว่าใครจะไปกระโดดท่านี้วะ ไม่มีหรอกเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมทำท่าให้ดูนะครับ เวลากระโดดมันก็ต้องกระโดดอย่างนี้วะเพื่อให้ take ตัวขึ้นโหม่งถูกป่ะเพื่อให้ take ตัวสูงๆไม่มีกระโดดอย่างนี้กระโดดท่านี้มัน Black Panther <laughs> มันไม่ได้ดิถูกป่ะพอมันไม่ได้เนี่ยก็เลยรู้สึกว่า ลูกเนี้ยผู้ตัดสินคือเราเรามองกันใน จังหวะพิจารณาแล้วเนี่ยตอนแรกผู้ตัดสินในสนามไม่ให้แต่ห้อง วี อาร์ ให้ห้อง วี อาร์ ก็เป็น ยู เอ อี เหมือนกันนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เอ่อพิจารณาว่ามีโอกาสที่จะเป็นจุดโทษแล้วแล้วเดินไปดูเว้ยพอเดินไปดูเนี่ยคำถามผมว่าโดนศอกมันไปโดนศอกจริงๆมันเข้าข่ายจริงๆเออหลายหลายคนอาจจะแบบเอ้ยลูกนี้จุดโทษหรือว่าให้ไม่ให้ง่ายไปอะไรเงี้ย คือถ้าจะเทียบเป็นบรรทัดฐานเลยคือหมายความว่าถ้าสมมติว่าเห็นว่าผู้เล่นแม่งวิ่งมาเออกระโดดขึ้นไปแล้วแล้วเรา เข้าไปที่หลังเนี่ยแล้วโดนศอกเนี่ยเราได้ฟาวล์ได้จุดโทษไหมเนี่ย อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแบบเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นในในลีกสากลแล้วกันในลีกระดับสากลกว่านี้อันนี้ก็สากลแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวบอก เอ เอฟ ซี ไม่สากลยังไงวะ คือลูกนี้เนี่ยมันเป็นลูกที่ เป็นลูกปัญหาเลยเว้ยที่ทำให้ ฝั่ง บุรีรัมย์มาเกิดปัญหาหลังจากนี้ก็คือไอ้จังหวะ จังหวะ take ตัวของ บิโซลี่เนี่ยมันไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วอ่ะเออมันไม่ตั้งใจแน่ๆแต่เพียงแค่ไอ้จังหวะที่ไม่ทันจะมองว่า มีตัวจะเข้ามาหรือเปล่านี่แหละมันทำให้เกิดเกิดการ attack กันเกิดขึ้นเกิดการชนกันเกิดขึ้นและไอ้จุดที่โดนเนี่ยมันเป็นจุดศอก เออมันเป็นจุดศอกแต่ลูกนี้บิโซลี่ take ตัวหมดเนี่ยดูจากภาพก็เห็นไม่ต้องดูคลิปหรอกดูจากภาพก็เห็นคือบิโซลี่แม่งขาลอยจากพื้นแล้วอ่ะอ่ะให้ดูขา ขาลอยจากพื้นแล้วอ่ะคือ take ตัวไปแล้วอ่ะ แล้วแม่งวิ่งมาตัวขามันเนี่ยยังติดพื้นอยู่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเท่ากับว่า ลูกเนี้ย ถามว่ามีน้ำหนักพอที่จะฟาวไหมเนี่ย ผมว่าดุลพินิจของผู้ตัดสินล้วนๆเลย มีน้ำหนักจะฟาวไหมเนี่ยคือดุลพินิจผู้ตัดสินเลยถ้าผู้ตัดสินมองว่าลูกเนี้ยมี attack กันศอกโดนหน้าแล้วลงไปนอนแล้วฟาวเนี่ย ก็มองภาพนั้นก็ได้คือผมพยายามมองในมุมมองผู้ตัดสินนะมองในมองภาพนั้นตอนภาคก็พูดเหมือนกันว่าเขาอาจจะมองแบบนั้นแต่แม่งผิดธรรมชาติเหี้ยๆลูกเนี้ย คือถ้าให้เป็นฟาวเนี่ยแม่งผิดธรรมชาติสัสๆแต่ก็ ฟาวไปแล้วแล้วก็กลายเป็นจุดโทษเป็นประตูตีเสมอ อ่า จบเกมเนี่ย ก็เสมอกัน สองสองนะครับแบ่งกันไปทีมละหนึ่งคะแนนสถานการณ์ของบุรีรัมย์ก็ยังไม่ได้เข้ารอบหรือว่าได้ลุ้นอะไรมากนะครับก็เอาไม่ใช่ไม่ได้ลุ้นอะไรมากยังได้ลุ้นเข้ารอบอยู่แล้วก็มีอีกสองเกมที่เจอกับจีนทั้งอ่าทางด้านของ น่าจะเป็นเฉิงตูอ่าไปเยือนเฉิงตูก่อนแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตไอเซี่ยงไฮ้เซินหัวนะครับน่าจะเข้ารอบอยู่แล้วแหละสำหรับบุรีรัมย์นะครับสองเกมที่ผมว่ามีสี่คะแนนบวกกับบวกกับที่มีอยู่ตอนนี้ที่แปดคะแนนก็ ก็น่าจะโอเคสำหรับบุรีรัมย์ในการที่ ในการที่จะเข้ารอบนะครับก็เป็นสี่ แปดบวกห้าเป็นสิบสามผมว่าเข้ารอบได้นะครับไม่ ไม่หกก็เจ็ดก็แปดประมาณนี้นะครับสำหรับบุรีรัมย์นะผมว่าเอาตัวรอดได้ปีนี้นะครับเพราะว่าสองทีมที่เจอเป็นสองทีมจีนที่บุรีรัมย์ค่อนข้างผูกชนะผูกปีชนะแพ้ยากมีแพ้บ้างแต่แพ้ยากนะครับสำหรับบุรีรัมย์ก็เจออีกทีปีหน้าเลยอ่ะ ทีนี้เนี่ยมาวัดกันที่เรื่องของตัวผู้เล่นที่ถูกตั้งคำถามเยอะมากว่าเฮ้ยมันไหวจริงๆหรือเปล่ากับการเล่นของกับทีมในรูปแบบของ เอ ซี แอล นะครับ เอ่อเดี๋ยวให้ดูสำรองสำรองของบุรีรัมย์มีแค่นี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับแปดคนนะครับอ่ะมีผมลืมควรอีบิซ่าไปคนหนึ่งแต่ควรอีบิซ่ามันเป็นกองหลังมันไม่ลงมาเปลี่ยนเกมอยู่แล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดไม่พอใช้ตัวเดียววันนี้อ่าใช้ตัวเดียวคือเดสโปโตวิชนะครับดอเดเดสโปโตวิชนะครับ เคสของบุรีรัมย์เนี่ยอันนี้บอกเลยนะว่า ถ้าดูจากตรงนี้หลายคนถามหาว่าลูคัสคริสปิมน่าจะดีกว่าอ่ะจุดบอดของบุรีรัมย์ตอนนี้เลยนะ ผมว่าเคอร์ติสกู๊ดว่ะ เคอร์ติสกู๊ดเนี่ยเป็นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่ มีความช้าอยู่ในตัวมากมายอยู่แล้วเป็นเซนเตอร์ที่รอดักจังหวะอ่ะถ้าถามผมว่าเคลียร์บอลหรือโน่นนี่นั่นอ่ะผมยังให้เคนเนตดูเกาที่มีจังหวะช่วยเคลียร์เยอะกว่าวันนี้เคอร์ติสกู๊ดเองอ่ะรับงานมาจากไอ เอ่อสตอยโควิดเยอะเพราะว่าไอสตอยโควิดนี่คือบ่อเลยครึ่งแรกคือบ่อครึ่งหลังก็ยังพอมีมีหือมีอือมีขึ้นเกมบ้างแต่ครึ่งแรกคือโดนเจาะทางนั้นทางเดียวทางซ้ายเลยเออเป็นคนอีสานไงบ่ออะไร <laughs> ยังแวะมาเล่นมุกอีกเหรอ คือพอมันเจาะทางซ้ายทางเดียวอ่ะเคอร์ติสกู๊ดเองก็ต้องรับบทหนักในการเล่นกับเจอกับผู้เล่นที่มีพละกำลังเหมือนกันอย่างผู้เล่นเกาหลีใต้อ่ะมันมีพละกำลังอยู่แล้วแล้วเคอร์ติสกู๊ดเองไม่ได้ลงในลีกนะลงในถ้วยเอเชียกับถ้วยช้อปปี้คัพแล้วก็บอลถ้วยในประเทศซึ่งโอเคบอลถ้วยในประเทศมีแล้วเกมนึงกับกับวาลินชำราบใช่ไหมผมจำไม่ได้ว่าเกมนั้นลงหรือเปล่าถ้าใครจำได้เมนด้วยแต่ว่าในบอลอย่างช้อปปี้คัพหรือในบอลอย่าง เอ ซี แอล มันเดือนเตะทีอ่ะเดือนนึงเตะสองครั้งครั้งหนึ่งสองครั้งอยู่อย่างเงี้ยเท่ากับว่า match fit ของเคอร์ติสกู๊ดมันน้อยนะมันต่างจากโกมยองซอกกับเคนเนตดูกอเคนเนตดูกอเป็นตัวจริงมาตลอดนะจนถึงเกมวันเนี้ยจนถึงเกมกับกังวอนเนี่ยเป็นตัวจริงมาตลอด โกมยองซอกก็ยังมีลงบ้างไม่ลงบ้างโกมยองซอกนี่ลงสิบสามเกมแต่เคอร์ติสกู๊ดเนี่ย ลงน้อยมากนะครับมันผมว่ามันมีปัญหาจริงๆ กับวิธีการในการที่จะแบบเอ่อมองในภาพรวมของเคอร์ติสกู๊ดว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่าซีซั่นนี้เนี่ยเคอร์ติสกู๊ดลงไปหกเกม แล้วเป็นเกม Elite เอ่อ เอ ซี แอล Elite ทั้งหมดนะครับเอามีมี Shopee Cup นิดนึงนะครับมี Shopee Cup นิดนึงก็ก็บอกได้เลยว่าเฮ้ย Shopee Cup ก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นมั้งใช้ควรอีบิซ่ามั้งวันนั้นอ่ะอืม เอามีเคอร์ติสกู๊ดอีกคนเออ นะพอ พอมันเป็นทรงเนี้ย ก็เลยก็เลยรู้เลยว่า มันน่าจะ หลายๆคนเนี่ยเข้าใจว่าการซื้อมามี spare สองชุดเนี่ยน่าจะดีแต่ผมกลับมองว่ามันเล่นไม่ค่อยเข้าขากันนะถึงแม้ว่ากับเคนเนดูกอจะเป็นออสเตรเลียเหมือนกันอะไรเงี้ย ส่วนทางฝั่งซ้ายกับขวาเนี่ยดีคนละครึ่ง ซอยโควิดเนี่ยเป็นแบ็กซ้ายที่ถนัดขวา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ต้องต้องล็อกเข้าขวาถึงจะเปิดได้แต่ถ้าให้เทียบกันกับศาสลักก็ดูจะไว้ใจซอยโควิดได้ได้มากกว่าถูกป่ะ อ่ะครึ่งแรกซอยโควิดคือโดนเจาะจนเละเลยครึ่งหลังเนี่ยจะไปโดนติวมานะครับก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เล่นมีจังหวะสร้างสรรค์เกมมากขึ้นมีจังหวะขึ้นเกมเล่นกับปีเตอร์ชูสได้ดี ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยก็คือคิงส์ลีย์ชิลเลอร์เนี่ยครึ่งแรกดีแต่ก็ดีไม่มากพอเพราะว่าไอไอเบอร์น่าจะเป็นเนี่ย ตัวกองหลังเนี่ยจุนฮยอกเนี่ยนะครับเบอร์เก้าสิบเก้าเนี่ยโอ้โหเอาอยู่เลยแล้วยังมีไอ ไอตัวมาช่วยอีกหลายคนนะครับในการเล่นเกมรับเพราะฉะนั้นเนี่ยครึ่งแรกดีอยู่ครึ่งหลังหายไปเลยก็คล้ายๆกันกับเคอร์ติสกูไม่มี match fit ด้วย เออได้ลงแต่ในบอลถ้วย เอ ซี แอล ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยกลายเป็นว่า จุดตำแหน่งที่บุรีรัมย์มีปัญหาคือจุดที่ตัวผู้เล่นเนี่ยไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ส่วนสองพี่น้องอ่ะมีคนบ่นสองพี่น้องทั้งโรเบิร์ตทั้งปีเตอร์ ปีเตอร์วันนี้สอง assist ผมว่าไม่แย่ รูปอ่าถ้าเราพูดกันในภาพของ ของสถิติไม่แย่แต่ถ้าพูดกันในเรื่องของความช้าในการเล่นจังหวะเข้าทำจังหวะออกบอลอะไรเงี้ย ผมว่า ปีเตอร์ชูสอาจจะไม่ถูกใจแฟนบอลสักเท่าไหร่ มองกันในภาพนี้ แต่ถ้าสมมุติว่า เอาสถิติมากลางอ่ะดูเกมนี้ก่อนสถิติของอ่าปีเตอร์ชูสนะครับ มานี่สถิติของเขานะครับ นี่นะให้ดูให้ดูอ่ะ ปีเตอร์นะครับลงเล่นครบเก้าสิบนาทีนะครับ passing เนี่ยโอ้โหกราฟฟ้าเลยนะครับ ดูครับดูตำแหน่งการเล่นของเขาขึ้นมาจ่ายบอลออกบอลเคลื่อนที่เยอะมากนะครับ เอ่อจ่ายบอลเนี่ยเปอร์เซ็นต์สำเร็จ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะ นี่นี่นี่เอาให้ดู เปอร์เซ็นต์สำเร็จของ ของ ปีเตอร์ชูสนะครับ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เอ่อ pass on own half จ่ายบอลจากแดนตัวเอง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แม่นมาก ลองบอลอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เออ แต่ลองลองลองเกงดูลองอะไรอะ ลองไปเรื่อยพูดไปเรื่อยนะครับ อ่ะไปต่อ Key Pass นะครับสองครั้ง Big Chance Create สองครั้งแล้วได้สองประตูอ่ะ Key Pass ห้าครั้ง Assist สอง Big Chance Create สองนะครับแล้วเป็นสองประตูที่ทำได้ของบุรีรัมย์นะครับ ถ้าดูตามฟอร์มถือว่าโอเค โรเบิร์ตอ่ะเกมนี้อาจจะ drop drop ไปหน่อย ถ้าดูจากสถิติของโรเบิร์ตนะครับกดให้ดูอีกคนหนึ่งนะครับ โรเบิร์ตอาจจะ drop drop ไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังมีส่วนในการที่จะทำเกมบุกให้กับบุรีรัมย์นะครับ แต่เล่นไม่ครบ เก้าสิบ นาทีนะครับ นี่คือพื้นที่ของโรเบิร์ตนะครับ ถ้าเราดูจากตรงนี้แบบไม่โกรธไม่เกลียดเนี่ย ผมว่าทั้งคู่อ่ะเป็นคู่ที่ผลงานใช้ได้นะครับ แต่เพียงแค่วันนี้บุรีรัมย์ดวงแตกจริงๆที่จะ เอ่อเก็บ สามคะแนนนะครับ เออเนี่ยผมเอาเว็บพนันออกก่อนเดี๋ยวแม่งหาว่าผมไปรับเว็บพนันอีกฮะ แม่งขยันมีซะด้วย อ่ะเอาตรงนี้ก่อน บุรีรัมย์ดวงแตกจริงๆกับการ กับการตัดสินวันนี้ ก็พลาดโอกาสเก็บสามแต้มไป ถือว่า ถือว่า ไม่เป็นผลดีแล้วกันอ่าอาจจะลุ้นยากหน่อยแต่ก็โอกาสเข้ารอบค่อนข้างสูงอยู่แล้ว ไม่แพ้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เอ่อแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ มีจุดให้ชื่นชม ก็คือสุพนัทเหมือนตาที่ยิงได้คมกริบจริงๆประตูที่สองใน เอ ซี แอล ส่วนกีเม่บิโซลี่ปีนี้ยังยิงไม่ได้นะครับหกเกมศูนย์ประตูศูนย์แอสซิสต์ก็ อาจจะฝืดๆหน่อยโดยเฉพาะสองเกมหลังที่มีโอกาสยิงกับอุนซานลูกนึงแล้วก็มีโอกาสในเกมนี้อีก สองสาม ทีได้ที่น่าจะเปลี่ยนเป็นประตูแต่ก็ทำไม่ได้นะครับโดยภาพรวมเนี่ยของบุรีรัมย์ถ้าดูจากตรงนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า เป็นทีมที่ ยังดูน่ากลัวอยู่เสมอแล้วก็มาตรฐานเนี่ยวันนี้ถือว่าเล่นเล่นเร็วกว่าวันเจออุนซานวันนั้นต้องตั้งใจเอาไปหนึ่งแต้มไปเอาหนึ่งแต้มเลย วันนี้เล่นคล้ายๆวันเจอเซี่ยงไฮ้พอร์ตแต่ว่าจบไม่คมเท่านั้นเองจบไม่ได้วันนั้นจบคมกว่า ก็ก็เลยพลาดโอกาสในการเก็บสามคะแนนไปผมว่าจริงๆอ่ะหลายๆคนคิดถึงคริสปิมไม่แปลกเลยเพราะว่าคริสปิมเป็นตัวที่สามารถเปลี่ยนเกมได้บอลอยู่ในเท้าคริสปิมแม่งทำอะไรก็ได้จะเปิดให้บิโซลี่หรือจะลากไปยิงเองแม่งก็ทำได้กลับกันพออยู่ในตีนของปีเตอร์หรือโรเบิร์ตเนี่ยแม่งม้วนรอบนึงก่อนแล้วคนก็เลยบ่น แต่ถ้าตามสถิติบอกเลยว่าบ่นไม่ได้เพราะว่าเล่นใช้ได้อยู่เล่นอยู่กลางๆทรงๆมีตัวที่แย่กว่านี้ เอาละครับแต่ก็ รอดูกับสำหรับ บุรีรัมย์นะกันตัวนอกที่จะมาเปลี่ยนเกมในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังของทั้งไทยลีกแล้วก็ไทยลีกไม่น่าห่วงเท่าไหร่ไทยลีกอาจจะอาจจะใช้ผู้เล่นกลุ่มนี้น่าจะพอแต่ว่าใน เอ ซี แอล Elite อีกสองเกมที่จะเจอกับเฉิงตูแล้วก็เจอกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวเนี่ยน่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในโควต้าผู้เล่นต่างชาตินะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูจากตรงนี้แล้วเนี่ยผมว่าปีเตอร์คาลซิชเนี่ย โรเบิร์ตเนี่ยสามคนนี้อยู่ได้แต่ริมเส้นแล้วก็เซนเตอร์อาจจะต้องเพิ่มนะครับเดี๋ยวดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงไม่แน่ใจว่าเอเลียสจะมีโอกาสหรือเปล่าหรือคนอื่นๆจะมีโอกาสหรือเปล่ายังไงก็ฝาก เชียร์แล้วก็ฝากดูกันด้วยนะครับหลายๆคนอาจจะไม่เชียร์ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้เชียร์บุรีรัมย์อยู่แล้วผมก็ปกตินะครับแต่ก็ฝากช่วยกันดูจะได้วิเคราะห์กันนะครับจะได้มานั่งพูดคุยกันนะครับอ่ะใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจะได้มีคลิปเช้านั่งฟังกันแบบยาวๆเพลินๆกันต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันครับบ๊ายบายครับ